มาต่อกันที่คลิปที่สองเลยนะคะ เราก็จะสอนถัก ประกบชิ้นงานกันนะคะ เมื่อเราได้สองชิ้นแล้วนะคะ เราก็จะ เอามาประกบกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากตรงมุมนี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ขึ้นแถวแรกด้วยการถักโซ่สามนะคะ แล้วก็ พลิกชิ้นงานค่ะ อันนี้โซ่สามแล้วนะคะ เราก็จะถัก F ลงบนหลักที่สามนะคะ นับจากหลักโซ่มาเลยนะคะ ถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ จนถึงมุมสามเหลี่ยมนะคะ เราก็จะถัก F สามหลักลงในหลักเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ ถักไปให้ถึงตรงมุมนะคะ แล้วก็มาตรงนี้เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อกับ อีกชิ้นหนึ่งนะคะ ค่ะ ตรงก่อนเราจะเชื่อมนะคะ เราก็จะถัก เหมือนเดิมค่ะ ก็คือการถัก F สองหลักลงในหลักเดียวกันนะคะ F หลักที่สอง แล้วก็เราไปเชื่อมกับตรง จุดนี้ก็คือหลักแถวแรกเลยนะคะ ก่อนเชื่อมเชื่อมนะคะ เราก็จะพันหัวเข็มหนึ่งครั้งก่อนเนาะ แล้วก็แทงเข็มลงไปในหลักแรกเลยนะคะ ควักไหมขึ้นมา ควักไหมลอดผ่านทีละสองห่วงค่ะ ถัก F อีกหนึ่งครั้งนะคะ ลงบนหลักเดิมค่ะ แล้วถัก F ไปเรื่อยๆ ไปทีละหลักนะคะ ค่ะ แล้วก็ถักไปเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายแถวนะคะ ตอนท้ายแถวนะคะ เราก็จะทำแบบประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตรงหลักนี้นะคะ เรายัง เราเว้นไว้หนึ่งหลักนะคะ แล้วก็ถัก F ลงบนหลัก สุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่ สามหรือ ถักโซ่สามนะคะ แล้วก็ ควักไหมแทงเข็มลงไปในหลักที่ แล้วแทงเข็มลงในหลักที่สองนะคะ นับจากตัว หลักโซ่มานะคะ แล้วเราก็จะถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ เวลาขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็จะเว้นไว้หนึ่งหลักเนาะ แล้วถัก F นะคะ เพื่อเพื่อที่จะไม่ให้เกิดช่องโหว่นะคะ เราก็จะเว้นให้น้อยลงเนาะ แล้วเดี๋ยวมาถึงตรงกลางเดี๋ยว เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ค่ะเมื่อถึงแถวกลางแล้วนะคะ ถึงตรงกลางตัวเสื้อแล้วเราก็จะ ถัก F บนหลัก ข้างละข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นหลัก ใกล้ๆกัน แล้วก็อย่าเพิ่งรวบหมดนะคะ แล้วไปถัก F ตรงฝั่งตรงข้าม แล้วก็รวบทีเดียวสอง สองหลักด้วยกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถัก F ไปเรื่อยๆค่ะ ตามปกติเลยนะคะ ค่ะเราก็จะถักแบบนี้นะคะ ไปจนจบแถวตอนจบแถวนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะที่เราเคยทำมานะคะ แล้วก็ตอนเริ่มแถวก็เหมือนกันนะคะ ในแถวตรงกลางนะคะ เราจะถัก F สามหลักนะคะ รวบพร้อมกันสามหลักนะคะ ถัก F ในแต่ละหลักแล้วมารวบพร้อมกันนะคะ เป็นการรวบหลักเนาะ แล้วก็ถัก F ธรรมดาค่ะ ไปในแต่ละหลักได้เลยนะคะ มันจะพิเศษตรงกลางตรงกลางเนี่ยค่ะ เราก็ถักแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการเลยนะคะ อยากได้เอวลอยก็ทำให้เหนือสะดือนะคะ ถักให้ได้ความสูงตามที่เราต้องการนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ